เที่ยง ตั้งแต่เที่ยงใช่ไหมคะ อุ้ยน่ารักมากนะคะ อันไหนใครยังไม่ได้ไปแชร์ภาพอีกไหมคะ มีอีกไหมเอ่ยของรางวัลด้านหลังของเรายังเหลือไหมคะ ของรางวัลด้านหลังบูธกิจกรรมแชร์แอนด์แชร์ ยังมีอยู่ไหมคะ เดี๋ยวให้ทีมงานของเราตรวจสอบสักครู่นะคะ ไหนใครสายคอนเทนต์ ไหนใครอัดคลิปถ่ายวิดีโอแล้วเรียบร้อย เงื่อนไขกติกาง่ายๆเลยค่ะ จะต้องอัดคลิปวิดีโอนะคะ ให้ติดศิลปินบนเวที ใครก็ได้นะคะ หรือว่าจะติดทั้งหมดเลยก็ได้ อัดคลิปวิดีโอค่ะ ติดภาพบรรยากาศนะคะ เป็นบูธสปอนเซอร์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นซันซิลซิต้า ออนไลน์นะคะ รวมถึงบูธเกมของเราด้วยนะคะ ถ้าถ่ายคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะคะ โพสต์ลงใน Facebook ก็ได้ ใน TikTok ก็ได้นะคะ พร้อมกับติดแฮชแท็กนะคะ พร้อมกับติดแฮชแท็ก เซเว่นอีเลฟเว่น Thailand นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ สองค่ะ ติดแฮชแท็กฟรีคอนเสิร์ต สามติดแฮชแท็กช็อปสนุกคุ้มสนั่น สี่ติดแฮชแท็กซันซิล ห้าติดแฮชแท็กซิตรา แต่ถ้าท่านไหนติดแฮชแท็กไม่ถูกนะคะ คุณสามารถไปได้เลยที่บูธกิจกรรมแชร์แอนด์แชร์ ตอนนี้ยังมีรางวัลนะคะ มีของพรีเมียมรออยู่นะ ท่านไหนที่อยากจะถ่ายติดนะคะ น้องฟอร์มนะคะ รีบถ่ายได้เลยนะคะ แล้วก็นำหลักฐานเนี่ยไปโชว์ได้นะคะ พร้อมหรือยังคะ โอ้ยเสียงเบามาก พร้อมจริงหรือเปล่า พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วพบกับน้องฟอร์มไมค์ทองคำแปด
ใจเย็นนะจ๊ะ แรงว่าทองแดงแต่งตัวก็บางบางสำเนียงขับข้า ไม่เหมือนกับคนกรุงให้เรามันเซ่อเซ่อชอบโนรานั่งลุงเพลงเพลงชับเพลงตุง ว่าอ๋อ ว่าอ๋อ บางใหญ่หน้าตา ขอเสียงดังๆให้พี่หน่อยเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณจ้า ไม่เหมือนคนไฮโซที่แต่งตัวโป๊ ไอเรามันโลโซจูมัวข้างทางจะมีเศร้าใดเศร้าไหนมาเดินทางจูมัวเป็นกลางทาง เดินข้างจนถึงเรื่อง ก็เป็นแค่คนธรรมดาติดดิน มีแต่หัวใจเรียรายไม่เลิกไม่รู้ไม่ใครกินในข้าวแกงข้างทางโลกใครที่เดินทางโลกใครที่พันแล ร้องได้ไหม เด็กบ้านๆมีสิทธิ์ไหมที่จะครองหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้เรามารักกันในความสัมพันธ์สไตล์บ้านบ้านจะพาไปตักยางจะพาไปแทงป่าแค่เราหัวทางที่ใครเขาแล ว่าเราก็มีรักแท้เหมือนใครเขากัน เป็นแฟนพี่ได้ไหม ได้ไหมละน้อง มารักกับพี่ได้ไหม ได้ไหมละน้อง เฮ้ เสียงไม่ใสเสียง น่ารักมาก สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับผม กระเถิบเข้ามาด้านหน้าได้นะฮะ โอ้หน้าตาดีมากเลยอ่ะคนนู้นน่ะ ทุกคนเลย ไม่เหมือนคนไฮโซ ที่แต่งตัวโป๊ ไอเรามันโลโซจูข้างทางจะมีสาวใดสาวไหนมาเดินข้างจูมัวเป็นกลางกลาง เดินข้างจนถึงเรื่อง รอบสุดท้าย ก็เป็นแค่คนธรรมดาติดดิน มีแต่หัวใจเรียรายไม่เลิกไม่รู้อย่างใคร กินในข้าวแกงข้างทางแล้วใครที่เดินข้างแล้วใครที่พันแล ดังๆรอบสุดท้ายมา ว่าเด็กบ้านๆมีสิทธิ์ไหมที่จะครองหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้เรามารักกันในความสัมพัน สไตล์บานบานจะพาไปตัดยางจะพาไปแทงปางแค่รถหัวข้างที่ใครเขาแล ว่าเราก็มีรักแท้เหมือนใครเข้ากัน เด็กบ้านๆมีสิทธิ์ไหมที่จะคลองหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้เรามารักกันในความสัมพันธ์สไตล์บานบานจะพาไปตัดยางจะพาไปแทงปางแค่รถหัวข้างที่ใครเขาแล ว่าเราก็มีรักแท้เหมือนใครเข้ากัน ร้องได้ไหมจ๊ะ หัวแรงและทองแดง ระวังเรื่องคีย์กันด้วย วันเพลงเพลงชับเพลงตุง ว่า ว่าอ๋อว่าอ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยครับผม ก่อนอื่นขออนุญาตกราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวบางใหญ่ทุกๆคนด้วยนะต้องบอกว่าที่นี่นี่ใกล้บ้านผมเลยนะฮะถือว่าเป็นงานคอนเสิร์ตในรอบหลายเดือนที่ว่าใกล้บ้านผมมากที่สุด อุ้ยขอบคุณนะครับหนู เป็นเขาเรียกว่า เป็นมาลัยน้ำใจในฉบับลูกโป่ง อ่ะโทษฮะหนูขโมยใครมาหรือเปล่าลูก ไม่ใช่นะอันนี้ให้พี่เลยเหรอ แล้วหนูจะเล่นอะไรอ่ะ เล่นอันนี้อ่ะเอาคืนไป ให้ผมอยากให้ไงแต่ว่าตัวเองก็อยากเล่นอยู่ นะฮะ วันนี้ ผลงานเพลงต่อไปครับต้องบอกว่า เพิ่งได้ร้องในคอนเสิร์ตครั้งแรกเหมือนกันนะครับ และผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ร้องตามกันได้แน่นอนฮะยังไงช่วยผมร้องด้วยครับผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยครับผมเชิญรับชมรับฟังครับ ร้องได้ไหมแม่ ไม่ได้เอา ฝั่งซ้ายร้องได้ไหมจ๊ะ ได้นะได้ก็เถอะไม้ใกล้เลยเดี๋ยวผมยื่นใหม่ให้ อาบน้ำไก่อยู่แต่ท้องนา คงบ่มีปัญญาสิพาจะไปคาเฟ่ ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซดอกเด ไอ้มันบ่เท่คือจังผู้บ่าวในเมือง ตกแรงมากะหาเลาะใส่เบ ยามสิเฮ็ดให้เจ้าอายคน ของห่างกะย่านมันบ่สม บ่สมเจ้าดอกลา คนไข้ ได้ไหมจ๊ะ วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดไทยมีแค่ใจ จากไทยทางใด สิเอาว่าไง ไปใส่เสื้อปุ๋ยแทนมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สู้แค่ข้าวกระเพราข้างทางดีแน่กับพายางตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ที่รอทางมนขอแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้ยังก็จ้างค่อยสร้างสู่เอา อายย่านแต่เจ้า สิบ่ฮักบักผู้ชาย บันบาน ดูแล้วฝั่งซ้ายจะร้องตามได้เยอะนะ บางคนก็โบกมืออย่างเดียวก็ขอบคุณมาก มา ค่ำคืนนี้ใครยังโสดขอดูมือหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห น่าสนใจแฮะ พร้อมกันมา วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดไทย มีแค่ใจ ยังไง เงียบมาก แต่ดีแล้วดีแล้วพร้อมกันมา ไอ้ใส่เสื้อปุ๋ยแทนมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สูตรแค่ข้าวกระเพราข้างทางดีแน่กับพายางตลาดนะวันเสาร์ไอ้ที่รอทางหมุนพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จ้างให้สร้างสู่เอา อายย่านแต่ เจ้า ไอ้ใส่เสื้อปุ๋ยแทนมาน้องลา บอกมีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สูตรแค่ข้าวกระเพราข้าง ดีแน่กับพายางตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ที่รอทางมูลพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จะไปสร้างสู่เอา อายอยากแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชายบ้านบ้านย่านแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชาย บ้านบ้าน ถือว่าสามัคคีกันดีมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะฮะ เปลี่ยนจากเสียงปรบมือ เป็นปรบมาลัยได้นะฮะ รออยู่ คุณแม่คุณแม่รอเต้นอยู่ใช่ไหมเนี่ย ฮะ ขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้องๆที่ให้ลูกโป่งมาด้วยนะขอบคุณมากครับ อ่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ให้น้องๆไปเล่นต่อนั่นแหละ เดี๋ยวพอผมร้องเสร็จก็ไปร้องไห้อยู่หลังเวทีขอลูกโป่งคืน เพลงต่อไปต้องบอกว่าผมผมขออนุญาตเกริ่นก่อนสักนิดนึงว่าอาจจะไม่ใช่แนวเพลงที่ผมถนัดนะครับแต่ว่า อยากจะร้องให้กับพี่น้องชาวบางใหญ่ได้ฟังจริงๆนะครับมอบให้กับแม่ๆทุกๆคนด้วยแล้วกันครับผลงานเพลงต่อไปเลยครับ อาจจะร้องไม่ถูกต้องนะเพราะว่าเป็นเป็นแนวเพลงที่ไม่ถนัดจริงๆนะครับ ขออภัยด้วยนะเพลงนะฮะ ร้องเลยพิจารณา อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะกับเพลงลูกทุ่งนะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย โอมจะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้ มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอมจะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี ขอคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าได้ เบื่อเรา ยังไงฮะ โอ้ มัวเป่าคาถามหา ลัยแฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา พอได้ไหมจ๊ะแม่ ด้านหน้าเวทีอย่าตีกันนะรู้ว่ามันเพลงมันมันมากนะครับ รอบสุดท้ายเป่าพร้อมกันคุณแม่มา โอ้ นึกว่าเป่าคาถามา ไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขยับจังหวะกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ พร้อมเต้นกันหรือยังครับผม ด้านหลังพร้อมไหมฮะ เมื่อสักครู่ขอบคุณนางรำด้วยนะครับขอบคุณนางรำด้วยนะฮะเป็นพี่พี่ทีมงานเนาะใช่ไหมครับ เป็นพี่พี่ทีมงานใช่ไหมฮะ โสดกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย โสดไหมฮะ ถ้าโสด อยากมีแฟนไหม อยากไหมฮะ ถ้าอยากนี่ผมเรียนเชิญเลยด้านหน้าเวทีถ้ารำแบบเมื่อสักครู่นี้ผมเชื่อว่าไม่เกินห้านาที โดนกระทืบแน่นอนฮะ ล้อเล่น ขยับจังหวะสักนิดนึงนะฮะสันและกิยาครับผม อ๋อไปหนึ่งฮะไปหนึ่งฮะอะไรครับ พัดลม อ๋อให้ผมเหรอพัดลมเหรอใครได้เนี่ย พี่ส้มได้เหรอขอบคุณมากเลยพี่ส้ม เออ ขอบคุณมากครับโอ้โห พอดีเลยฮะ ได้พัดลมมาผมจะได้มีแฟนสักทีหนึ่ง ขอบคุณครับ อะไรนะ ให้อันนี้แล้วขอหอมแก้มทีได้ไหม คุณแม่กล้าขอผมก็กล้าให้มาคุณแม่มา แต่ประทานโทษคุณแม่ ได้ไหมฮะถึงไหมฮะ ถึงนะ โอเคบลูทูธได้ไหมบลูทูธได้ไหม อ่าโอเค หอมได้ คุณแม่หอมได้เลยสาวๆคนไหนอยากหอมเดินขึ้นมาเลยได้เลยฮะ แต่ว่าหอมผมแล้วขออนุญาตหอมคืนด้วย มาฮะสันลักยาครับผมเต้นกันสักนิดหนึ่งดีกว่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ด้านหลังขยับตามได้นะครับผม เชื่อใจได้ ว่าพี่ไม่ทิ้งน้องแน่นอน ว่าพี่ไม่เคยหลอกบังงอ